เจาะลึก Concept Multiverse ของ Marvel มีที่มากันอย่างไร คอนเซปต์แรก Multiverse ของ Marvel เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในหนังสือ Strange Tale ครับ โดยกล่าวถึง Human Torch หรือพ่อหนุ่มมนุษย์ไฟของเราได้เดินทางไปใน Earth หนึ่งหกหนึ่งสอง จากนั้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม ครับ ก็มีเรื่องราว Multiverse โผล่มาอีกครับ ใน Fantastic Four โดยหนังสือนะครับเป็นการกล่าวถึง Fantastic Four นะครับ ย้อนเวลากลับไปเจอกับ Pharaoh Lamatus หรืออีกตัวตนหนึ่งของ Kang the Conqueror นั่นเองครับ และในส่วนของ Earth หกหนึ่งหก หรือจักรวาลหลักของ Marvel ได้มีการนำเรื่องของ Multiverse มาในปี หนึ่งเก้าหกสาม ใน comic Daredevil โดยคอนเซปต์ของ Multiverse นะครับก็คือผลลัพธ์หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ต่างจากจักรวาลหลักก็จะแตกกลายไปเป็นอีกมิติหนึ่งของจักรวาล ยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์ Doctor Strange Multiverse of Madness หรือใน Marvel What If นะครับ โดยเรานะครับจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีความเป็นไปได้แตกต่างกันไปในแต่ละตอน เช่นอัลตรอนชนะ Avenger หรือ Strange ที่สูญเสียคริสตินไป หรือแม้แต่ทีชัลล่าที่อยู่ดีๆ ก็กลายไปเป็น Star-Lord เฉยเลยครับ โดยผลลัพธ์ความเป็นไปได้ในแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ จะถือว่าเป็นคนละ Earth หรือคนละมิติจากจักรวาลหลักนั่นเองครับ และโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผู้สร้างจักรวาลหรือ Multiverse ทั้งหมดของ Marvel นี้นะครับ ก็คือ One Above All หรือเทพสูงสุดที่คล้ายกับเหมือนคนเขียนนั่นแหละครับผม และนี่นะครับก็คือคอนเซปต์ของ Multiverse ของ Marvel นั่นเองครับคิดเห็นยังไงลองมาพูดคุยกันได้เลยครับ